นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สหหวยยัง เอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทูสัตถาเทวมนุสสานัง อุอะขหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวมนุสสานัง อุอะขหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวมนุสสานัง อุอะขหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทูสัตถาเทวมนุสสานัง อุอะขหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวมนุสสานัง อุอะขหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวมนุสสานัง อุอะขหะนิมิตตัง สหหวยยัง เอหิ อัคคชายะ อัคคชาหิ สหหิโต เอหิมะมะ กุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทูสัตถาเทวมนุสสานัง อุอะขหะนิมิตตัง สะหะหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สะหะหิโต เอหิมะมะ กุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวมนุสสานัง อุอะขะหะนิมิตตัง สะหะหวยยัง เอหิ อัคคะชายะ อัคคะชาหิ สะหะหิโต เอหิมะมะ กุญญสัจจัง จักขุวิญญาณัง สติโลกวิทู สัตถาเทวมนุสสานัง อุอะขะหะนิมิตตัง